ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี รวมพลังบุญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดชลประทาน บ้านวังรู ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกา โดยนายปริญญาโพธิสัตว์ในอำเภอหล่มสักเป็นประธาน จึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพได้ที่วัดชลประทาน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สาม ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด สอง สาม เก้า แปด หรือร่วมทำบุญผ่านธนาคารตามกำลังศรัทธาได้ที่บัญชี ก่อสร้างพระอุโบสถวัดชลประทาน ธนาคารธกสเลขที่ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ หก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน
ไผผู้บำเพ็ญสร้างบารมีสืบต่อพอได้เป็นซาดเสือทางขึ้นสู่สวรรค์ให้เจ้ากินทานสร้างภาวนาอย่าได้ขาดอย่าประมาทแท้ๆผลทานเจ้าสิทรงหนุนพี่น้องเอ๋ยขอเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีรวมพลังบุญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถวัดชลประทานบ้านวังรูตำบลสักหลงอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์นายอำเภอลมสักเป็นประธานพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านร่วมบุญและเป็นเจ้าภาพได้ที่วัดชลประทานโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สาม ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก เจ็ด สอง สาม เก้า แปด หรืออนุโมทนาบริจาคตามกำลังศรัทธาได้ที่บัญชีก่อสร้างอุโบสถวัดชลประทานธนาคารธกสเลขที่ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ หก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้พี่น้องประสบพบพ้อแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ